เต็มแล้วครับเกือบหมดแล้วเหลืออีกประมาณสามสี่ตะข่าย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับอยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ เดี๋ยวมาดูพายแตนออกไรครับทางออกโหดมาก เป็นทางหักศอก ทางหักดอกแล้วก็เป็นดินทรายครับทางใหม่ คันนี้อยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดตันครับ คันนี้อยู่ประมาณเจ็ดตัน คันหลังก็ประมาณเจ็ดตันครับเจ้าของรถเขาบอกว่าประมาณเจ็ดตันนะ เกียร์สองโลกทุกคันครับ ซักมันตะนิ่งแต่ เวียมาเมินชั่วโมงเวียเริ่มแบบหนาติด
ลองตัวเลขขึ้น
หนึ่งหมื่นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันไอ้หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งชั่วโมง มาถ้าแต่เวียเริ่มหนึ่งชั่วโมงทำไมแต่
เออหน่อยเติมเนี่ยมันมันต้องเป็น เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเนี่ยมันเริ่มกันเลยสี่
อ๋อเซน
เนี่ย
โอ้เก้าหมื่นรถ <laughs> เปลี่ยนพี่ชนะนี่ <laughs> เพราะมามาก็จังเด้งเนี่ยแต่คือได้บันตัวนี้นะ
อืม
ตึบขึ้น
อันนั้นอันนั้นกี่มือ เริ่ม หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามร้อยเราหนึ่งหมื่นสามร้อย
อ๋อว่า ถ้ามาท่าแต่ก็แล้วท่าแต่น้องเริ่มมาชั่วโมงทำไมเจ๊ ตัวเล็กเวปั้นเดลเลยแล้วไปตู้จึงเดล
ก็เด่น
ปั้นเดล
เวลาเราเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นก็เริ่ม กันหนึ่งเลย
มาหมื่นบาน
เรียบเรียบเป็นบ้านเริ่มอ่ะก็ จุดจุดเนาะ
บาน
ขึ้นเป็นหนึ่งเลย
อ๋อ เหลืออีกประมาณสามตะไคร้ครับ ยางเฮิมพองหรือยังมันสิ คันนี้บอกว่ายางบวมเลยครับ คันนี้เขาว่ายางบวมครับ ฉันที่ยางหน้าบวม เดี๋ยวมาดูยางบวมครับ ฮะ บวมจริงหรือเปล่า เนี่ยครับรถ รถบรรทุกหนักครับ ล้อมันจะเบะทันทีครับเนี่ย
ห้ามไปอ่ะ
ดอกยางฝั่งนี้จะหมดดอกยางฝั่งนี้จะเหลือฮะพี่ท่าเหิมได้เหิมตรัง อันนี้เลย เริ่มเพลง หัดบันช็อตดิด พงยิตบัตรเหรอ
งูต้องขายมือปีนี้
ฮะ
ขายเยอะไปเครื่องโยก ขายรู้กันนะ
ดิ เนี่ยครับผลเสียของตะข่ายครับ
เมื่อรู้
ถ้าหัวมันเล็กนี่ร่วงหมดครับ
ติดตามกัน ចង់តទៀត
อืม
ចង់គ្នាគ្នា
ก็เต็มห้าสิบเซนดิน
ណយហាសិបលើ
อืม
រត់ដេញត្រឡប់និយាយវា បានរត់លឿនណ
เออ
ទៅមកត
สักครู่ครับ เจริญกี่ได้เลย
โอ้ โอ้โอ้ตกนอเลยสู
นะ
ที่ไหน
ดี ฮะ เดี๋ยวไปดูตอนโค้งครับทางออก เดี๋ยวลูกจำทอยมันใจนะ จำทอยมาตีมาทุกในใจเนี่ย
ตะมุนเรือมาตะมุนเรือ
ฮะ นะ
โอ้ยบ้าตะมุนเรือน้องร้อย
นี่นุกรอยดิเองก็ដល់ត្រង់เองก็โตเองก็โตได้គ្នា អើតែគឺផ្សេងเองเลย ประมาณหกตันห้าครับคันนี้ หกตันห้าถึงหกตันแปด ประมาณนั้นครับ เพราะว่าเหมือนจะน้อยครับแต่ว่า มีคน เหยียบนะครับมันก็จะแน่นตั้งแต่ข้างล่างเลย ถ้าถ้าเป็นล้อเดียวเนี่ยแค่นี้เลี้ยวพ้นนะครับแต่เป็นล้อคู่ครับมันก็เลยเลี้ยวลำบาก มันก็เหมือนหกล้อกับสิบล้อเลยครับสิบล้อก็จะล้อพื้นที่ก็จะกว้างกว่า สูบเดียวครับเฟี้ยวๆ ดูทางครับโอ้โห จะติดแนบไปนี่ไหมเนี่ย <laughs> ก็เลย กระจกจะหลุดครับ จอดเตะเลย โอ้โหกูไปโค้งจับเหรอ ตาแทนยังมอไซค์เจ๊งไปเร็วมาเจ๊งด้วย โอ้ ทางออกตรงนี้ยากครับว้ายากว่ะ เอ้า โอ้โหเรายิงโคตรวะ โอ้ โอ้ เออ ว้าวว้าว โอ้ โอ้นับ